สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ ของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด วันนี้เนาะ แม่เพ็ญกับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าเนาะ ก็จะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียน อาจารย์ไสวพ่อเกรียง หก สำนักด้วยกันในคลิปนี้เนาะ เพื่อให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันในวันนี้เด้อจ้ะเนาะเมื่อวานนี้เป็นจังใดกันแน่ค่ะ มีผู้หมานบ่ลาวพัฒนาเนาะสองมาบนมาล่างนะคะ อ่ะ นี่แหละแม่เพ่นว่าแม่เพ่นบ่อยากบอก เอฟ ซี เนาะเลขอ่าที่แม่เพ่นได้มากอะถ้าแม่เพ่นบอก เอฟ ซี ยามใดก็จะหลุดหลุดหลุดเนี่ยเห็นบ่สองงวดสามงวดแล้วเนาะหลุดนะคะ เอฟ ซี แม่เพ่นบ่อยากบอกนะคะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะเสียเงินนำจังซี่นะแม่เพ่นก็บ่อยากบอกนะคะ บอกไปก็บ่ถูกนำกันจังซี่นะก็จั่งใดฮู้เนาะใจก็อยากบอกอยู่แต่ว่าบอกแล้วมันบางเทื่อดวงบ่เข้ากันจังซี่นะมันก็บ่ถูกจักเที่ยเนาะเฮ็ดให้ทุกคนเสียเงินนำจังซี่นะทุกคนก็ตั้งตารอคอยบัดซื้อตามพัดบ่ถูกจังซี่นะเนาะแม่เพ็ญก็บ่อยากจะเอาแบ่งปันให้ปานใดเพราะว่าย้าน เอฟ ซี ทางช่องเสียเงินนำจังซี่นะอย่าสุว่าแม่เพ็ญขี้ถี่เด้อเนาะอ่ะเข้ามาเข้าเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้กันดีกว่านะคะ เอฟ ซี ว่าแต่ละสำนักเมื่อวานนี้เขาหรือบ่เขาถ้าบ่เขามื้อนี้แก้มือใหม่เนาะสำหรับผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกหกแปดศูนย์ล่างออกสามศูนย์แล้วก็ฮานอยปกติบนออกสองเจ็ดสามล่างออกสามศูนย์และฮานอย วี ไอ พี บนออกสามสองสองล่างออกศูนย์เก้านะคะเมื่อวานนี้ส่วนของอาจารย์ไสวนะคะ เมื่อวานนี้วิ่งลูดสามกับห้ามาที่สามจับคู่ให้เข้าแค่หนึ่งฮานอยเนาะสามมาเมื่อวานนี้สองฮานอยแต่ว่าจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยนะคะนี่ค่ะเนาะสามมานอยปกติบนล่างเนาะแต่ว่าจับคู่เข้าแค่ฮานอยเดียวก็คือสามศูนย์ตรงๆล่างของนอยปกตินะคะส่วนของพ่อเกรียงเมื่อวานนี้วิ่งลูดเข้าสองตัวเจ็ดแปดนะคะเจ็ดก็มาแปดก็มาจับคู่ให้เข้าสองฮานอยก็คือสามเจ็ดหรือว่าเจ็ดสามบนของฮานอยปกติและสามแปดตรงๆล่างของนอยพิเศษเข้าสองฮานอยของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดมาฮานอยปกตินะคะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ เซียนโคราชวิ่งลูดเด่นสามรองสองมาทั้งสองตัวนะคะสามมาสองฮานอยสองมาหนึ่งฮานอยจับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยสามศูนย์ตรงๆชุดเน้นนะคะบนเออล่างของนอยปกติเนาะ แล้วก็ของเซียนอุดรวิ่งลูดเด่นที่เจ็ดรองสี่มาที่เจ็ดนอยปกติแต่ว่าจับคู่บอเข่า ของพี่พหัสวิ่งลูดเด่นหนึ่งรองแปดแปดมานะคะจับคู่ให้เข้าที่แปดสามเนาะค่ะแปดสามเลขออกสามแปดล่างของนอยพิเศษเนาะ แปดมาบนมาล่างเนาะนอยพิเศษนะคะ อ่ะ ได้ผลงานของแต่ละสำนักเมื่อวานนี้แล้วมาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดวันนี้กันเลย แนวทางฮานอยรวมของอาจารย์ไสววันนี้วิ่งลูดบนล่างสามฮานอยให้มาหนึ่งกับหก ชุดสองตัวบนล่างมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้าเนาะ อ่าสำหรับวันนี้อาจารย์ไสวเพิ่นว่าเพิ่นชอบเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะแม่เพนก็วงกลมเลขที่ติดหนึ่งกับติดสองให้เลยนะคะก็คือหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หกหนึ่งและหกสองนะคะเนาะเพิ่นว่าเพิ่นชอบเลขติดหนึ่งกับ สองนะคะวันนี้ อ่า ส่วนเมื่อวานอาจารย์ไสวเพิ่นให้มาวิ่งลูดเด่นสาม กับห้าเนาะวิ่งลูดนะคะก็มาที่สาม จับคู่เข้าที่สามศูนย์นอยปกติล่างเข้าตรงๆเข้าหนึ่งฮานอยเนาะสำหรับวันนี้วิ่งลูดเด่นหนึ่งกับหกบนล่างสามฮานอยจับคู่ชุดสองตัวบนล่างก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า อ่าเน้นเลขที่ติดหนึ่งกับติดสองนะคะเพราะว่าอาจารย์ไสวว่าเพิ่นชอบหนึ่งกับสองนะวันนี้ ก็คือหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าแล้วก็หกหนึ่ง หกสองนั่นเองค่ะ อ่าหามาต่อที่ของพ่อเกรียงวันนี้ค่ะพ่อเกรียงให้แนวทางฮานอยรวมมาวิ่งลูดบนล่าง เด่นแปดเก้าศูนย์จับคู่ชุดเน้นสองตัวบนล่างก็คือสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ชุดกันหกแปดและหกเก้านะคะส่วนเมื่อวาน ของพ่อเกรียงก็ให้วิ่งลูดมาเข้า สองตัวจับคู่เข้าชุดเน้นสองฮานอยเนาะมาสามแปดตรงๆล่างของนอยพิเศษแล้วก็สามเจ็ดออกตัวกับเจ็ดสามบนของฮานอยปกตินั่นเองสองฮานอยนะคะ สำหรับวันนี้พ่อให้มาวิ่งลูดบนล่างเด่นที่แปดเก้าศูนย์ชุดเน้นสองตัวมีสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์และชุดกันก็คือหกแปดกับหกเก้าค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้าสำหรับแนวทางฮานอยรวมพ่อเกรียงและอาจารย์ไสวนะคะ ได้ไปแล้วสองสำนักเนาะ แคปหน้าจอได้แล้วยังคะ เอฟ ซี พี่น้องทหารอยู่สายแดนสู้ๆนะคะเนาะอย่าไปเชื่อใจพวกเขมรเด้อค่ะเนาะเห็นบ่เจรจาเจรจาจับมือกันทั้งชายแดนมันยังสั่งยิงอยู่เนาะ เป็นตาสั่งขนาดเลยพวกนี้ ทั้งเฮาซั่น อ่อนให้เขาย้านเขาสิเจ็บสิตายบัดเขาบ่ได้ย้านเฮาสิเป็นหยังประชาชน บ้านเรือนประชาชนเดือดร้อนส่ำใดมันบ่ได้คิดเนาะ มันแต่สิเอาชนะอย่างเดียว รู้ว่าเจ้าของสู้บ่ไหวก็ลัก เฮ็ดแบบพวกโจรเลยเนาะพวกห่านี้เนาะโอ้ยบ่อยากเว้าดอกค่ะ เอฟ ซี แม่เพ็ญเว้าแล้วแม่เพ็ญขึ้น ไทเฮาสะพัดถ้าแต่นายสั่ง จั่งค่อยยิงเขานี่ยิงมั่วยิงซั่วไปเลย อ่ะมาต่อแนวทาง ของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สองเม็ดเดียวนะคะจับคู่ชุดสองตัวบนล่างก็จะมีสองสาม สองศูนย์ สองแปดแล้วก็สองเก้านะคะวันนี้เซียนเชียงใหม่ฟันธงที่บนล่างสองเม็ดเดียวนะคะนี่ค่ะเพิ่นฟันธงเม็ดเดียวมาสองสามมือแล้วเขาเนาะค่ะ เอฟ ซี ถ้าตัววิ่งตัวลูดเนาะจับคู่ก็มีพลาดบ้างนะคะ อ่า เมื่อวานวิ่งลูดเจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดมาฮานอยปกติเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้ามือนี่วิ่งลูดฟันธงที่สองเม็ดเดียวบนล่างชุดสองตัวมี สองสาม สองศูนย์ สองแปด สองเก้าก็จะเน้นให้ที่สองสามกับสองศูนย์นะคะ มาต่อที่ของเซียนโคราชเนาะสำหรับของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่หนึ่งรองสองนะคะจับคู่ให้ชุดเน้น มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเก้าแล้วก็ชุดรองมีสองศูนย์ สองสามและสองเก้าค่ะ ส่วนเมื่อวานเซียนโคราชทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยเนาะค่ะเข้าที่ชุดเน้นสามศูนย์ตรงๆล่างของนอยปกติเนาะวิ่งลูดมาทั้งสองตัวสำหรับวันนี้ค่ะวิ่งลูดบนล่างเด่นที่หนึ่งรองสองจับคู่ชุดเน้นหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเก้าและชุดรองสองศูนย์ สองสามและสองเก้านะคะ อ่ะโอเคหรือยังคะไปต่อนะคะ ออกจากโทรศัพท์บ่ได้เลยค่ะเบิ่งแต่ข่าว <laughs> เฮ็ดงานแล้วก็ฟ้าวไปเบิ่งข่าวเบิ่งนั่นแหละจนปวดหัวนำจนว่าสิเป็นไข้เป็นหนาวญ้อนเนาะค่ะ เอฟ ซี อ่ะมาต่อที่ของเซียนอุดรสำหรับวันนี้เซียนอุดรวิ่งลูดบนล่างก็คือเด่นที่เก้ารองศูนย์ส่วนตัวจับคู่ชุดสองตัวบนล่างเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่เน้นวงกลมให้ที่เก้าสามกับเก้าสี่นะคะเมื่อวานเซียนอุดรจับคู่ให้บอเขาวิ่งลูดมาตัวเด่นนะคะมาเจ็ดน้อยปกติแต่ว่าจับคู่บอเขาเนาะวันนี้วิ่งลูดเด่นที่เก้ารองศูนย์จับคู่ชุดเน้นเก้าสามเก้าสี่ชุดรองศูนย์สามกับศูนย์สี่นะคะอ่าเข้ามาต่อที่ของพี่พหัสนะคะสำหรับฮานอยรวมของพี่พหัสมื้อนี้ค่ะวิ่งลูดบนล่างให้มาเด่นที่สองรองสามจับคู่ให้มีสองสามสองสี่สามหนึ่งกับสามสี่อ่าตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเน้นทั้งสองตัวนะคะ เอฟ ซี บ่มีตัวใดเด่นนะคะก็จะวงกลมให้ที่สองสามกับสามสี่นะคะ เอฟ ซี วิ่งลูดสองตัวเท่าๆกันนะคะส่วนเมื่อวานตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองนะคะสำหรับตัวจับคู่ก็มาชุดรองก็คือแปดสามล่างของนอยพิเศษเนาะเลขออกสามแปดนั่นเองสำหรับวันนี้วิ่งลูดให้มาบนล่างเด่นที่สองกับสามจับคู่ชุดสองตัวมีสองสามกับสองสี่ สามหนึ่งกับสี่สามสี่ก็จะเน้นวงกลมที่สองสามกับสามสี่นั่นเองค่ะแคปหน้าจอเด้อจ้ะวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเก้าแม่เพนก็ได้แนวทางฮานอยรวมของหกสำนักด้วยกันนะในคลิปนี้เอามาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องแล้วเนาะกะเบิ่งจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะส่วนคลิปต่อไปแม่เพนก็จะตามแนวทางฮานอยแยกและฮานอยรวมจากสำนักที่ยังบ่ทันได้ลงคลิปให้มาลงคลิปให้นะคะฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องมาเข้ามาเบิงแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะคะขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนจะเดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหารพ่อแม่ประชาชนที่อยู่ติดชายแดนแล้วก็ พ่อแม่ประชาชนที่อยู่ทางภาคเหนือเนาะค่ะ แล้วก็ติดริมแม่น้ำโขงนะคะ น้ำขึ้นท่วมก็ขอให้สู้ๆกันเด้อจ้าเนาะ อ่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ